สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับอ้ออีกครั้งนะคะ ในการอ่านหน้าไพ่วิเคราะห์หน้าไพ่นะคะ วันนี้อ้อจะใช้สำรับของ Les Vampires นะคะของ Lucy Cavendish นะคะ ในการ อ่านไพ่นะคะ ก็จะเป็น สำรับที่อ้อชอบนะคะ เป็นพิเศษเพราะว่า มุมมองการเขียนมุมมองการอ่านไพ่แล้วก็ธีมอ่านไพ่เนี่ยนะคะ อาจจะเป็นมุมมองของแวมไพร์นะคะ ซึ่งเป็นมุมมองที่ค่อนข้างจะเหมือนกับเป็นสิ่งมีชีวิตเป็นสปิริตนะคะ เป็นจิตวิญญาณหนึ่งที่เขาไม่สามารถที่จะมาสู่แสงแดดได้เขาจะอยู่ในความมืดดังนั้นนะคะทีเนี้ย สำหรับเนี่ยจะ อ่าน สำหรับงาน Shadow Work ได้นะคะ มานะคะ ก็ทำการอ้อก็จะทำการสับไพ่นะคะ แล้วก็ได้ไพ่ใบนี้ออกมานะคะ เวลาอ้อสับไพ่นะคะนิดนึงเผื่อเป็นทริคสำหรับเพื่อนๆที่จะ ทำไมสับไพ่แล้วมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ้อก็ทำการ สับๆจนกว่ามันจะโผล่มีใบหนึ่งโผล่มาแล้วรู้สึกว่าใบเนี้ยมันใช่นะคะ ซึ่ง บางทีนะคะ การอ่านไพ่เนี่ยมันก็เป็นศาสตร์ของการทำนายเนาะมันก็จะมีเรื่องของญาณหยั่งรู้หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ มันก็จะเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลนะคะ ดังนั้นเนี่ยการเลือกไพ่เนี่ยนะคะ มันก็จะมีในเรื่องนี้นิดนึงนะคะ ในการจับนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจเนี่ยเพื่อนๆก็จะทำการเกลี่ยไพ่แบบที่ เพื่อนๆคนอื่นนะคะทำการอ่านไพ่แล้วก็เลือกหยิบก็ได้ค่ะอ่ะมาถึงตรงนี้นะคะอ้อก็จะเลือกใบนี้มานะคะอ้อก็จะทำการอ่านไพ่ นะคะ ใบนี้นะคะก็ นะคะ ก็จะเห็นนะคะแวมไพร์สาวนะคะ ขี่ม้านะคะม้าปีศาจหรือเปล่าม้าซอมบี้ไหมน่าจะเป็นม้าปีศาจม้าซอมบี้นะคะ ตาแดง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 นะคะ มีไฟแดงๆออกจากปากนะคะ แล้วก็มีแวมไพร์สาวนะคะ ขี่ออกมานะคะ ในนี้นะคะก็หน้าไพ่เนี่ยเขาก็จะเป็นNightmare นะคะ Nightmare ก็คือคำ keyword ก็คือเป็น keyword ของการ์ดใบนี้ก็คือ Nightmare ก็คือฝันร้ายนะคะ แล้วก็จะมีอธิบายสั้นๆนะคะ ก็เป็น Physic Protection Shield Bad Dreams นะคะ ซึ่ง ตรงนี้นะคะ Nightmare เนี่ยเพื่อนๆก็จะรู้แล้วเนาะ อันนี้ keyword มันคือ การหมายถึงเรื่องราวเกี่ยวกับเนี้ย หมายถึงการฝันร้ายนะคะ มาดูเรื่องราวที่อยู่ในคู่มือกันก่อนนะคะ เขาบอกว่า บางครั้งเนี่ยเรานอน บางครั้งบางคืนเนี่ยเราน่ะนอนหลับ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราหลับนะ แต่ว่าทำไมเราหลับไม่เต็มอึไม่เต็มอิ่ม ไม่เต็มประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ มันจะส่งผลต่อสุขภาพนะคะ เนื่องจากสุขภาพหรือการใช้ชีวิตต่อๆไปนะคะ ถ้าเรานอนหลับ ไม่เต็มอิ่ม หลายคืนติดต่อกันเนาะบางครั้งก็ฝันร้าย มันเข้ามานะคะ กวนเรานะคะทำให้เรารู้สึกหวาดกลัวความฝันหวาดกลัวที่จะหลับนะคะ ตรงนี้นะคะ ซึ่งไพ่ใบนี้นะคะบอกว่าการที่เราหลับไม่เต็มอิ่มเนี่ยนะคะอาจเนื่องมาจากการไม่ได้พักผ่อนจิตวิญญาณเนี่ยไม่สามารถ หาที่ที่ปลอดภัย นะคะ เมื่อ จิตวิญญาณรู้สึกว่าเขารู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะ ดังนั้นในความฝันนะคะ เราก็เลยรู้สึกเหนื่อยไปด้วยนะคะ แล้วก็หรือ มีความเครียดนะคะทำให้ฝันร้ายแทนที่เราจะไปสนุกกับความฝันนะคะ สนุกเนี่ยหมายถึงเพื่อนๆฝันว่าไปเล่นนู่นเล่นนี่ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่กินนู่นกินนี่นะคะ ไปกับเพื่อนนะคะ เพื่อนที่ไหนก็ไม่รู้สนุกสนานนะคะ แทนที่จะฝันแบบนี้นะคะกลับฝันร้ายนะคะกลับฝันว่าแบบต้องเจอคนประทุษร้ายต้องไปงานศพต้องวันนี้เป็นวันสิ้นโลกนะคะ ต้องหาทางหนีค่ะหนีซอมบี้อะไรอย่างนี้โอ้ตายแล้วเหนื่อยมากนะคะ ดังนั้นนะคะเราก็จะรู้สึก energy drain นะคะ ก็คือหมดพลังงานไปในความฝันนะคะ ทีนี้นะคะ บางครั้งเนี่ยนะคะ ความฝันนะคะ เป็นเรื่องราว ที่เป็นการฉายซ้ำนะคะ ของอดีตที่เราแบบว่าไม่ อดีตที่ไม่ค่อยน่าจดจำเท่าไหร่อะค่ะฉายซ้ำอยู่นั่นแหละนะคะ เป็นเรื่องราวของความฝันนะคะ ทำให้บาดแผลเดิมๆอะค่ะ เปิดแล้วเปิดอีกนะคะ แผลซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ ช้ำเลือดช้ำหนองไปนะคะ ซึ่งนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าแล้วที่สำคัญนะคะ ในฝันเนี่ยบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะหลุดพ้นจากความฝันนี้สักทีนะคะ บางครั้งเรานอนไป 5 นาที 10 นาทีนะคะ แต่ฝันนานมากๆนะคะ เมื่อไหร่จะจบจะสิ้นสักทีนะคะ บางครั้งเวลาอ้อฝันมากๆเนี่ยอย่างเช่นหนีซอมบี้หนีอะไรอย่างเงี้ยหนีสัตว์ประหลาดนะคะ อ้อก็แบบ เฮ้ยหนีไม่ไหวแล้วเหนื่อยเมื่อไหร่จะตื่นสักทีเรารู้ว่าเราฝันนะคะ แต่ว่าเมื่อเราออกมาไม่ได้นะคะอ้อก็จะกระโดดให้มันแดกนะคะ ให้มันกินไปเลยค่ะ นะคะ ให้มันจะได้ตื่นไปนะคะ เราก็ ปล่อยไปมันฝันเนาะ <laughs> นะมาต่อนะคะ ทีนี้ พอเปิดได้ไพ่ใบนี้เนี่ยมันถึงหมายความว่า นี่เป็นเวลาการสิ้นสุดของฝันร้ายของคุณแล้วนะคะ นะคะ ลืมอธิบายนะคะความฝันร้ายนะคะ นอกจากที่ว่ามาจากแผลในอดีตหรือเรื่องราวในอดีตของคุณนะคะ มันยังมาจากพวก bad spirit นะคะ ก็คือเป็นแบบว่า spirit ที่แบบซุกซน spirit ที่แบบไม่ดีหรือพลังงานไม่ดีอะไรไม่ดีนะคะ ที่มันส่งมากระทบถึงเราหรือเราอาจไปบังเอิญเจอเขาเรียกว่าลมพัดลมเพหรือ มีเจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรก็ตามที่สปิริตที่เขาตั้งใจมาประทุษร้ายเรา โดยตรงนะคะ เขาจะทำในร่างเนื้อเราไม่ได้ เขาก็จะทำในความฝันแทน นะคะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือบางทีก็จะเป็น สปิริตจิตวิญญาณที่แบบ เหมือนกับขโมย energy ขโมยพลังงาน ขโมยอะไร ถ้าเกิดในเรื่องของบุญบาปก็จะเป็นขโมยบุญเราหรืออะไรประมาณนี้ นะคะ ก็คือพลังงานดีๆของเราเนี่ยไปได้นะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะรู้สึกหมดแรง รู้สึกเหนื่อย รู้สึกดาวคิดแบบเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเปิดได้ไพ่ใบนี้นะคะบอกว่าเมื่อเปิดได้ไพ่ใบนี้คุณจงดีใจเลยนะคะ เพราะว่าแวมไพร์สาวคนนี้นะคะ มาพร้อมม้าศึกเนี่ยเพื่อที่จะช่วยคุ้มกันคุณพาคุณนะคะ ออกจากความฝันที่แบบแย่ๆแบบพลังงานแบบ แย่ๆที่คุณรู้สึกแย่แบบนี้นะคะ ออกไปนะคะทำให้เนี่ยนะคะทำให้เกิดการ ที่ปกป้องคุณนะคะ จาก การดูดดึงพลังงานหรือแบบทำให้จิตวิญญาณคุณแย่ๆลงนะคะเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ Psychic Protection นะคะ Protection เลยนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณมาทางสายจิตวิญญาณแล้วเนี่ยคุณปฏิเสธไม่ได้นะคะ ว่ามันจะมีเรื่องของพลังจิต มีเรื่องของ การส่งพลังงานที่มาทำร้ายคุณได้นะคะดังนั้นนะคะไพ่ใบนี้บอกว่าใครที่ส่งของส่งอะไรมาทำร้ายคุณเนี่ยนะคะ คุณจะมี จิตวิญญาณ ที่ดี หรือมีอะไรคุ้มครองคุณไม่ให้ คุณนะคะ ได้รับผลกระทบจากตรงนี้นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นไม่ใช่เฉพาะสปิริตจิตวิญญาณเทพหรือ ต่างๆที่คุณนับถือนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของเครื่องรางของขลังหรือชำ ต่างๆ อะไรก็ได้นะคะ ที่คุณจะได้มานะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะจะช่วยขับไล่ นะคะ หรือทำให้ เขาเรียกว่าพลังงานของคุณนะคะ มันจะเขาเรียกว่าเสถียรขึ้น stable ขึ้นนะคะ หรือไม่ก็ ปกป้องคุณนะคะ จาก วิญญาณที่มัน ทำไม่ดีกับคุณนะคะ ดังนั้นนะคะคุณนะคะ ให้ทราบว่าคุณนะคะกำลังได้รับการปกป้องเมื่อยามคุณหลับอยู่นะคะ เพราะเมื่อยามคุณหลับอยู่นะคะ ร่างกายคุณนะคะจะไร้การปกป้องจิตวิญญาณคุณเนี่ยเหมือนกับว่า จะ อยู่ในสถานะพักผ่อนและสถานะอ่อนแอที่สุดนะคะ ของช่วงเวลาของวันของคุณนะคะ ดังนั้นนะคะ เวลาเนี่ยจะเป็นเวลาที่คุณจะโดนโจมตีมากที่สุดนะคะ ดังนั้นนะคะไพ่ใบนี้บอกว่าคุณนะคะจะได้ รับการปกป้องแล้วก็จะได้รับ การนอนหลับดีๆขึ้นนะคะ เมื่อเลยคุณนอนหลับดีขึ้นสุขภาพ คุณก็ดีขึ้นอะไรอะไรก็ดีขึ้นนะคะมาในถ้าตีความในเรื่องของความรัก การงานการเงินครอบครัวสุขภาพเนี่ย ให้ keyword ไว้ว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการที่คุณจะมีบุคคลเข้ามาช่วยเหลือ ในเรื่องของความรักการงานการเงินครอบครัวสุขภาพอะไรอย่างนี้นะคะ มีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณ นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ ดูคลิปแล้วก็ได้ข้อคิดหรืออะไรอย่างสนุกๆนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ